เหล็กพวกนี้เป็นเหล็กกันกระสุนครับ ยิงปืน 9 มม ใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไร เนี่ยล้อของเขาอะไฟหน้านี่คือแบบประมาณชนซี่โครงผมเลยอะความสูงของมันนี่คือสูงจริง ๆ เลยนะครับ ไม่มีอัลตราโซนิกแล้วนะ มีกล้องให้กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผม Blink Drive ครับผมและนี่ก็คือ Tesla Cybertruck นะครับ เป็นรถกระบะที่ รอมาประมาณ 4 ปีเนาะกว่าจะได้เริ่มผลิตแล้ว แล้วก็นี่เป็น production car คันจริงที่อยู่ข้างๆผมนะครับ วิดีโอที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันจะเหมือน CG เลยนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ อันนี้คือกระบะพันแกร่งเลย แล้วบอกเลยว่าทั้งคันไม่มีส่วนโค้งเลยอะข้างหน้ารถอาจจะมีส่วนโค้งแต่ว่ามันก็เป็นเหลี่ยมนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นเหล็กที่แข็งที่สุดเท่าที่เคยเอามาทำรถเลยนะครับ โครงสร้างเหล็กทุกอันของ Cybertruck เนี่ยมันจะไม่มีส่วนโค้งเลย มันอาจจะมีแต่มันไม่ได้โค้งแบบรถกระบะทั่วไปนะครับ มันอาจจะมนๆหน่อยแบบมันจะเอียงๆหน่อยแต่ไม่โค้งนะครับ เหล็กพวกนี้เป็นเหล็กกันกระสุนครับ ยิงปืน 9 มม ใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไร มาดูตัวจริงดิ นี่ผมสูง 180 นะครับ ลองวัดสเกลกันง่ายๆเลย คือมันใหญ่มากๆอ่ะ เนี่ยล้อของเขาอ่ะ ไฟหน้านี่คือแบบประมาณชนซี่โครงผมเลยอะความสูงของมันนี่คือสูงจริง ๆ เลยนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะบอกว่าที่ประตูตรงนี้ side door ตรงนี้นะครับเขาบอกกันว่ามันจะไม่มี beam ละก็คือจะไม่มีโครงสร้างเหล็กข้างในละคือถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปหรือว่ารถยนต์ทั่วไปอ่ะมันจะมีเสาข้างในเพื่อจะค้ำประตูใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่าเหล็กที่เอามาทำเป็นโครงตัวถังของ Tesla Cybertruck อ่ะมันแข็งแกร่งมากๆ เขาก็เลยตัด beam ออกไป เวลาเราชนเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยตรงเสา B-pillar หรืออะไรอย่างเงี้ยคานเหล็กตรงเนี้ยจะซับแรงกระแทก แต่ด้วยความที่ว่ารถกระบะ Cybertruck มันออกแบบวัสดุตรงนี้ให้แข็งเพียงพอที่จะรับแรงกระแทกเขาเลยไม่ใส่คานเหล็กลงไปเขาเลยทำเป็นเขาเรียกว่าผิวหนังเหล็กไปแทนนะครับผมเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า exoskeleton จริงๆตรงนี้มันเป็นสกรีนนะแต่ว่าจะมีโครงสร้าง exoskeleton อีกทีนะครับกระจายแรงกระแทกด้วยนะครับมาดูกันอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะว่าแบตห้อยหรือเปล่าครับลองก้มลงไปดู แบตไม่ห้อยนะครับตัวแบตนี่จะเป็น 4680 นะครับเป็น single pack นะครับแล้วก็เป็นแบตที่ไม่ได้มีโมดูลละก็คือเป็นแพ็คเดียวไปเลยนะครับส่วนตัวล้อเป็นยางออฟโรดครับของ Goodyear 285/65 แล้วก็ R20 นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดยางรั่วหรือว่ายางเป็นอะไรขึ้นมาก็ต้องรอเคลมอย่างเดียวเนื่องจากยางทรงนี้ไม่มีขายตามร้านยางทั่วไปนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าดูไปเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเรามองจากตรงไฟท้ายขึ้นไปจนถึงหลังคานะครับตรงกระจก บนหลังคาครับมันไม่เหลี่ยมนะโค้งนิดหน่อยแล้วก็ตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยแหละครับผมไม่มีอัลตราโซนิกแล้วนะมีกล้องให้กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เป็นเลนส์ Red Eye Dot นะถ้าดูดีๆตัวกล้องจะเป็น Red Eye Dot ก็คือใช้ฮาร์ดแวร์ 4.0 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่งตรงนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยอะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา set up โช้คเป็นแบบว่าให้มันสูงสุดหรือเปล่านะมาในส่วนอีกตัวหนึ่งดีกว่าก็คือไม่มีด้ามจับประตูแล้วนะครับตรงขีดตรงเนี้ยก็คือตรงที่กดสัมผัสไปเพื่อกดเปิดประตูนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก็คือเป็นที่กดแล้วเปิดประตูเลย โอเคครับ มาถึงตัวช่วงล่างของ Tesla Cybertruck นะครับ ตัวช่วงล่างของ Cybertruck เมื่อกี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ดูก็คือเป็นการเซตช่วงล่าง suspension เนาะที่สูงที่สุดและ highest suspension ซึ่งมันจะสูงจากพื้นดินประมาณ 10 ประมาณ 40-50 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นดินถือว่าสูงมากๆเลย และนี่เป็นช่วงล่างที่สูงจริงๆ เรียกได้ว่า ถ้าผมกลิ้งลงไปได้กลิ้งผ่านรถไปได้เลย คือแบบม้วนตัวผ่านรถไปได้เลย หรือเปล่าวะไหล่อาจจะติดก็ได้ แต่ว่าคานใต้รถไปได้แล้วกัน และเป็นช่วงล่างที่ใช้งานจริงนะ ก็คือไม่ได้เปิดขึ้นมาแล้วก็ขับไม่ได้นะครับ เปิดปุ๊บ เปิดให้มันสูงอย่างนี้แล้วก็ขับไปได้เลยนะครับ ด้วยความเร็วที่จำกัด โอเคครับ สิ่งหนึ่งเลยที่รถไอตัวโชว์มีแล้วก็รถตอนที่ยูทูบเบอร์อเมริกาเข้าไปไม่มีก็คือกระจกมองหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีกระจกมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตัวที่ ยูทูบเบอร์เอาไป บางท่านมีบางท่านก็ไม่มีนะฮะแต่ว่าตัวโชว์มี ดังนั้นเดาว่าวันที่ขายก็จะต้องมีนะครับพวงมาลัยวงรีเบาะเป็นเหลี่ยม กว่าผมจะมาเจอคันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจวางแผนที่จะมาที่เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งละแล้วตอนแรกที่ไปเจอเนี่ยผมไป Tesla Cypress มาเมื่อเช้านี้เป็น Tesla Store Cypress แล้วพอไปถึงปุ๊บปรากฏไม่มีครับ เขาบอกว่าย้ายไปแล้วอยู่ League City ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมง ก็คือเนี่ย League City เนี่ยคือ Tesla Store League City ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยที่เราได้มาเจอ Cybertruck นี่เป็น Tesla Store แห่งที่ 2 นะครับที่ได้ Cybertruck มาในการที่เอามาตั้งโชว์นะครับ แล้วเขาจะอยู่ในโชว์รูมอย่างนี้อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ที่ Tesla League City นะครับ เราจะเห็นใน Google Map ตรงนี้เลยว่ามันห่างกันประมาณ 57 นาทีถึง 1 ชั่วโมงในการเดินทางมาโอ้ตอนแรกจะ give up ละคิดว่าจะไม่มา พอมาถึงก็เออดีใจมากเลยที่ได้เจอคันจริงๆ หลังจากนี้ไปเขาจะย้ายไปอยู่ที่ Tesla Store ที่ดัลลัสนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าย้ายไปที่ดัลลัสแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ดัลลัสกัน แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปดูคันจริงกันที่ดัลลัสอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครท่านใดที่สนใจที่จะมาดู Tesla Cybertruck ในเมืองต่างๆ ในรัฐต่างๆ ในอเมริกาก็ลองติดต่อ Tesla Store มาก่อนก่อนที่จะมาถึงนะ เพราะว่า แต่ละแห่งเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มี decision maker ในการตัดสินใจว่า Tesla จะไปอยู่ที่ไหนในเมืองต่างๆเนี่ยมาจากส่วนกลางนะครับ Tesla Headquarter ยังไงก็ลองเช็คกันก่อนที่จะมาที่ Tesla Store นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในเมือง League City ครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันที่ดัลลัสครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนเลยแล้วกันนะ กับภาพ B-roll Tesla Cybertruck ตรงนี้ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ Stay tuned, stay with Blink Drive ครับผม ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้สามารถไปชมใน Blink Drive Live ได้นะครับผม โอเคครับ ครับ